ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบบ่ายของลูกแก้วพาปัง วันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 แนวทางหุ้นนิเกอิรอบบ่าย วิ่งรูด 2 กับ 4 ฟัน 2 เจาะ 24 20 40 ชุด 3 ตัว 024 แนวทางหุ้นเกาหลีวิ่งรูด 5 กับ 2 ฟัน 5 เจาะ 52 51 12 ชุด 3 ตัว 152 แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูด 1 กับ 5 ฟัน 1 เจาะ 15 12 25 ชุด 3 ตัว 215 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูด 5 กับ 6 ฟัน 5 เจาะ 56 52 26 ชุด 3 ตัว 256 แนวทางหุ้นสิงคโปร์วิ่งรูด 6 กับ 9 ฟัน 6 เจาะ 69 68 89 ชุด 3 ตัว 869 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว พาปัง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ